เลือกตั้งครั้งนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเขามีการออกระเบียบใหม่
ค่ะ
ชื่อหลักเกณฑ์และวิธีการตรวจสอบนโยบายที่ต้องใช้จ่ายเงินของพรรคการเมืองที่ใช้ในการประกาศโฆษณา
อืม
เพิ่งออกมาครั้งแรก
ค่ะ
สาระสำคัญก็คือว่าพรรคการเมืองพอกำหนดนโยบายวงเงินที่ใช้ที่มาของเงิน
ค่ะ
อันที่สองความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินนโยบายอันที่สามผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายต้องเขียนมามีตารางให้แต่ที่สำคัญที่เขาเพิ่มต้นคราวนี้
ค่ะ บอกว่า
กกต.เขาอาจจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยสามารถเรียกเอกสารหลักฐานให้พรรคการเมืองชี้แจง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่ชี้แจงมีเรื่องอะไรแล้วเนี่ยแล้วชี้แจงปั๊บเนี่ยตรวจสอบแล้วเนี่ยอาจมีข้อเสนอแนะหรือข้อสังเกตนโยบายของพรรคการเมืองนั้นที่เสนอมา
ค่ะ
ไอ้ข้อสังเกตที่ว่ารายงานการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบซึ่งไม่รู้เขาจะตั้งป่ะเนี่ยนะพิจารณาให้เสร็จแล้วเผยแพร่ประชาชนทราบเป็นการทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุยกันมากตอนนี้เรื่องนโยบายประชานิยมอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องอธิบายว่าใช้เงินจากไหน
ค่ะ
เขาก็ต้องไปนั่งดูว่าไอ้ที่ว่าใช้เงินจากไหนเนี่ยไอ้เงินที่ว่าจะใช้มันมีไหม
ค่ะ
มันมีข้อจำกัดอะไรมั่งซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคณะกรรมการตรวจสอบที่ว่าเนี่ยอย่างน้อยต้องมีคนจากสำนักงบประมาณต้องอย่างน้อยต้องมีคนจากสภาพัฒน์
ค่ะ
อย่างน้อยต้องมีคนจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
อย่างน้อยต้องมีคนจากกระทรวงการคลังประมาณนี้เป็นเบื้องต้นน่ะ
อืม เสาหลักทางด้านเศรษฐกิจดูแลการเงินการคลัง
คือพวกนี้เขาจะมีข้อมูลอยู่ไง